สวัสดีครับทุกคน เปิดตัวที่ ไอ ดี สอง นะครับ วันนี้ เราจะมา รีวิวดูการใช้งานของ เจสสิก้าแสงนะครับ ที่มันมีอยู่ในตู้กาชาที่ทุกคนสามารถเปิดได้นะ ไปครับ ไปเปลี่ยนมันเป็น hyper ใช้ตัวตามนี้นะครับทุกคน สามสิบตัวไป สี่ล้านห้า ตังห้าร้อยล้าน โอ้สบายครับ เดี๋ยวค่อยเพิ่มศักยภาพนะครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆเก็บไปก่อน สำหรับจะเพิ่มศักยภาพให้ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ เน้นพลังโจมตีนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว damage นะครับ damage ที่โคตรแรงอะ แถวหลังแบบโดนหมดอะเละเทะอะ โอเค ร้อยสี่สิบ แล้ว เราจะรอเจสสิก เอ้ย เพิ่มอาทิตย์หน้าเพิ่มแสง เอ้ย ไอ้ธาตุมืดนะครับ จะมานะครับ แล้วก็จะดูเป็นตัวอะไรครับ เพราะผมจะเลือกปั้นทีละตัวนะครับ เพราะว่าแบบไอดีนี้เป็นสายฟรีนะครับ ทุกอย่างเป็นฟรีหมดเลยนะ อย่างเกียร์ก็แบบตาม ตามเท่าที่มีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรมาก มันเป็นเกียร์สายฟรีนะครับ ก็เกียร์จัดไปตามนี้ก่อนนะ เพราะว่า ยังไม่เคยลองเล่นลง พี วี พี นะครับ เราก็ต้องลองเล่นดูก่อนว่ามัน work หรือเปล่า ซึ่งการลดแร่ก็สำคัญนะครับ แต่อันนี้ไม่มีลดแร่เลย อันนี้ก็ฟังก์ชันแบบเวทโจมตีนะครับ คือมันก็เลือกสิบเอ็ดล้านนะครับ เลือกสิบเอ็ดล้านตีสอง สอง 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 สองล้านสามนะครับ เน้นออก skill นะครับ เนี่ย skill บวกร้อยหนึ่งหลบ skill นะครับ ต้องมีนะครับ หลบ skill สำคัญนะ อ่ะเราไปลองดูกันดีกว่าครับ สัก stage ที่ สี่ร้อย สี่ร้อยอะไรดี อ่ะ สี่ร้อยแปดแล้วกันนะครับ ด่านบอสคงจะอันนี้ไปมั้ง สี่ร้อยเจ็ดแล้วกัน ไปครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ถ้าไม่มีรถแร่ครับ ก็ใช้แร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ในเกมนะฮะ โอ้โห โอ้โห เห็นป่ะครับ อ่า แต่มันก็ตายนะฮะ ยืนไม่อยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ขอ ขอ ขอตั้งดุริยางค์ โอ้โห เห็นป่ะ เห็นป่ะครับ ไปหมดเลยอะ คือแบบระยะ ก็บอก บอก อันนี้บอกครับ แผงหลังอะ ยืนไม่ได้แน่นอนครับ พวกเจมมืดอะไรเงี้ย ที่แบบตัว damage เอ้ย พวกตัวป่วน พวกแบบเจมมืดอย่างเงี้ย โดนแบบตายหมดอะ แล้วผมแนะนำนะครับ ใครที่มีเจมมืดอะ เอามา combo กับตัวนี้ได้เลยครับ คือเจมมืดมันจะ stun หลังใช่ไหม ตัวนี้ก็จะสามารถ combo ได้ดีมาก เนี่ยเนี่ยพอมันจะขึ้นเป็นหินรูปวิญญาณนะครับพอสังเกตเนี่ยหินขึ้นมานะครับ คือแบบตอนนั้นอะ นี่ คือมันแรงมากนะครับ คือแต่ใช้แร่แค่พันหนึ่งก็โอเคนะฮะแต่ถ้าลดแร่มันก็จะดีนะครับ เนี่ยถ้าเราลดแร่เราสามารถปล่อยแบบตัวอื่นได้ด้วยครับ เพราะว่าตัวเดียวไม่สามารถทำให้ทีมชนะได้นะครับเราต้อง เน้นว่าเราสามารถปล่อยตัวได้เยอะไม่แบบถ้ามันติดขัดนะฮะมันจะไม่ดี ยิ่งลีกสูงๆนะครับเขาจะมีแบบ พวกเพิ่มแร่อีกฝ่ายคอมโบแร่หนึ่งสร้างตัวช้าอะไรเงี้ยมันก็จะลำบากนะครับ เดี๋ยวพอเรามีธาตุแสงมาแล้วนะครับ เดน่าขอได้ธาตุมืดดีนะครับ ถ้าเราได้เราจะปั้นไอดีนี้ขึ้นมาสามให้ได้นะครับ โอเคครับเห็นมาแล้วครับเห็นแล้วใช่ป่าวว่าแบบโคตรแรงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับผมจะทำสัก mini battle เล็กๆน้อยๆครับสักสองตัวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ โอเคครับ ผมไปตั้งทีมมาทีหลังมานะเมื่อกี้จริงๆสู้ไปแล้วทีนึงนะครับเพื่อนส่งตัวมาช่วยครับ จบเลยฮะมันมันไม่ได้นะครับ ที่เราจะสู้ก็คืออาม่านะครับ คืออาม่านะครับ คือเราจะตั้งเกียร์เหมือนกันก็ไม่ได้ครับมันคนละสายนะครับ แล้วก็แบบจะตั้งให้แบบยังไงใกล้เคียงกันมันก็คือมันเป็น mini battle นะครับเราไม่ต้องไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับให้พอเห็นผลครับ ซึ่งเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากันนะครับ เราจะส่งแค่ตัวเดียวนะครับ จะส่งแค่เจสสิก้าแสงนะครับ มา อ่ามาถึงบอกอมตะเลยครับเห็นไหมครับ เอาไม่โดนครับ ก็อาม่านะครับจะมาชิดป้อมอยู่แล้วเพราะว่าเจสสิก้าแสงมันเป็นตัวหลังนะครับ โอ้โห ตายละตายละคือขออนุญาตนะครับต้องพัดนะครับ ให้เจสสิก้าแสงมีที่ยืนบ้างนะฮะ ต่ำ ก็ มันจะลำบากนะเพราะเจสสิก้าแสงอ่ะมันเป็นตัวภาคพื้นหลังเราต้องมีแทงนะครับ อืมผัดกันตายด้วยมิสไซล์ครับ อุ้ยบอทโหดหรือว่าอะไรเนี่ย อาม่าถึกจริงนะฮะ โดนไปทีนึงไม่เป็นไรเลยนะครับ อืม ล่วงครับ ยืนไม่ได้เลยครับโดนอาม่าตบอย่างเดียวเลย โอ้โห ไม่ได้เกิดนะ อ่า เดี๋ยวลองตัวต่อไปนะครับ มาครับ มาตัวที่สองครับ จริงตัวที่สองอ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่ามัน <laughs> มันมันดูไม่ไม่โอเคนะครับ มา ตัวที่เราเจอนะครับ เป็นมูน มูนเอ่อเบสบอลนะครับธาตุมืดนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเราสามารถตีเขาเข้าได้แค่ไหนนะครับ ให้ได้อัดใหม่นะครับ ผมนั้นเปิดเพลงไปด้วยครับ เพลงเข้าเต็มๆเลยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพัดนิดนึงนะฮะ โอ้โหเจสสิก้าแข็งหนืดหนืดเห็นป่ะ <laughs> โดนครับ โคตรหนืดครับ ใช่ไหมเบสบอล combo หนืดใช่ป่ะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมว่ามันน่าจะใช่แล้วมันมันช้าอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรหนืดครับ ส่งตัวไม่ได้ครับ อ่า ผมจะลองให้อีกรอบนะครับ อีกรอบคือคราวนี้เราจะส่งดุริยางค์ด้วยนะครับ ดุริยางค์มันไม่มี damage นะครับ เราจะให้มันเป็นแทงไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะยืนไม่ได้นะครับ โอ้ buff อมตะไกลมากครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเราอ่ะมีตัวรอบข้างที่ดีนะครับ สามารถทำให้มันยืนได้นะครับ คือมันจะแรงมากครับ มันจะได้ คือมันเป็นตัวที่โจมตีแรงอยู่แล้ว แต่มันบะเห็นป่ะ ไม่เห็นแบบที่ออกมาแค่ข้างหน้า โดนแค่สะเก็ดก็เรียบร้อยครับ คือเราต้องมีแทงให้มันยืนให้ได้อะ เห็นป่ะ เรียบร้อยครับ ทุกตัว ตอนแรกที่ผมไม่ได้เอาลงนะครับ ที่เป็นอาม่า คือตอนนั้นน่ะ มีเพื่อนส่งตัวเบลอะธาตุไฟมาช่วยนะครับ ก็นั่นแหละ อาม่าตีเบลไม่ตายนะครับ คือมันอัพ อัพไอเนี่ยอมตะให้ยิกๆเลยนะฮะ ไอเจสสิก้าแสงเนี่ย เรียบร้อยครับ คือถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ มันจะไม่โหดนะครับ สำหรับเจสสิก้าแสง แต่ถ้ามันอยู่ใน team fight นะครับ บอกเลยครับ โคตรเก่ง มันตีตายได้ทุกตัวครับ ในปัญหาคือตายง่ายครับ แค่นี้นะครับ ดูคร่าวๆนะครับ ที่ผมไม่ตัดรวมกับที่ผมสู้ พี วี พี ไปแล้วนะครับ บายไปดูครับ ป่ะ นี่ลีผมอยู่ต่ำนะ ผมจะหาทีมที่แบบอันนี้แล้วกันนะ อันนี้เมื่อกี้ก็ตีได้แต่ว่าหาทีมที่แบบ สักหน่อยนะครับ ได้อ่านี่ก็ได้ ทีมสองนะครับ มี โอเค เราจะดูได้ว่าเกียร์ที่เราใส่ตอนเนี้ย มันเข้ากับทีมได้หรือเปล่าว่าใช้แร่เยอะไปไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ ตัวบินนะครับ สองตัวนะครับ ชนะตัวการบินตัวนี้ยากนะครับ ก็ผมแนะนำนะ สำหรับคนที่ มีแบบตัวการบินตัวนี้ เอ่อ ชื่ออะไร ไอเฮสออกกี้เนี่ย ไอมูนเนี่ย กับ เอ่อ เซลลี่หิมะนะครับ ผมแนะนำไม่ควรเปิดแล้วนะ กับตัวการบินเดือนนี้ คือสองตัวนี้มันเก่ง สองตัวนี้ของแสงมืดมันเก่งกว่านะ แต่ถ้าใครแบบ แบบไอดีหลักของผมอะที่ มีแค่ บอสปลาผีกับ เอ่อบอสปลาผีมูลผีจีนนะครับ ถ้ามีแค่นี้แล้วยังเลเวลไม่ max นะครับ ผมแนะนำว่าเปิดก็ได้นะครับ มันก็ดีนะ แต่ถ้ามีแบบมูลผีจีน max แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะมูลผีจีน max มันก็ตีได้ทุกตัวนั่นเองนะครับ อ่า เจอแสงมืดเยอะๆนะ ได้เลยนะครับ เอาทีมหนึ่งแล้วกัน และอีกอย่างที่เหตุผลว่าทำไมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเพราะว่า ไอตัวตัวการบินเดือนนี้มันไม่ใช่ตัว limited นั่นเองนะครับ คือมันจะมาตลอดไปนะ เราสามารถเปิดได้ตลอดเวลานะ ก็ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าเปิดคอลโบเดือนหน้า มันก็อาจออกได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเปิดตอนนี้ก็มันอาจจะมีเพิ่มโอกาสไง ถ้าแบบแบ่งสมมติเรารูบี้เยอะก็แบ่งไว้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับอดีตรองผมก็คงไม่เปิดแล้วนะ รอธาตุมืดนะครับ ใช้ตั๋วเอา นี่ดูครับเห็นปะ เนี่ยเจสสิก้าแสงอะ นี่ตัวกันพายุใช้พอเนี่ยมันกันพายุแค่นั้นแหละ นี่เห็นป่ะป่ะแผงหลังอะมันจะยืนไม่ได้เลยครับ แต่เมื่อกี้น่าจะ ของอันนี้ด้วยโจคอนดอร์นะ นี่นี่เห็นป่ะ หินขึ้นมาเนี่ย เนี่ยถ้าเรามีขอเถอะครับ ไอ้ธาตุมืดอะขอให้เป็นเอ่อบาวโยมิ ไม่ก็เจมเจมเจมม่วงอะ ขอสองตัวเนี้ยสักตัวหนึ่งมานะฮะ พยายามจับไปได้ไอดีเนี้ยเอามาคอมโบนะ โอ้โหบอกเลย เนี่ยแผงหลังตายหมดอะ เอเลนคือดีมากนะเห็นปะ สลับมั่วซั่วไปหมดเลยฮะ ตอนไปตีไอ้นั่นอะ ไอ อะไรนะ กิววอลอะ เคยชนะเพราะเอเลนเนี่ยครับ อยู่ข้ามไปข้างหลังไปตีป้อมเฉยเลยครับอ้าวป้อมก็เสียแบบมันยืนนานนะสูสีกันมากอยู่ดีเอเลนก็ไปนั่นอะ ไปล้วงหลังเขานะครับ อ่าก็มาดูครับสำหรับวันนี้สำหรับตัวนี้ ถ้าได้เห็นนะครับคือมัน damage มันแรงนะครับแต่ว่าเราควรจะมีแบบ เพื่อนข้างๆทำให้มันยืนได้นานหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะตายง่ายเห็นป่ะมันตายง่ายแต่ถ้ามันยืนได้นะครับเห็นป่ะ damage ได้หมดเลยครับก็สำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ